หม่อมฉันอันเหอ
กระหม่อมเสินเยี่ยน
ถวายพระพร
ถวายพระพร
รีบลุกขึ้นเถอะ
ขอพระทัย
ทั้งคู่กลับมาปลอดภัยใจข้าดวงนี้ ก็สงบสักที ประกาศเถอะ
องค์หญิงอันเหอหลิวหลิงองครักษ์กิเลนทองผู้บัญชาการกองบัญชาการเหนือเสินเยี่ยนรับราชโองการ ด้วยองค์การแห่งฟ้าฮ่องเต้ทรงมีพระบัญชาโจรอีกูโฉดเหมือนกับหมาป่าละเลยเจตนาสงบศึกของต้าเว่ยเจตนาไม่บริสุทธิ์โชคดีที่องค์หญิงอันเหอเด็ดเดี่ยวหน้ายกย่องนำขบวนไม่หวั่นไม่ทำลายเกียรติแห่งแผ่นดินต้าเว่ยอีกทั้งผู้บัญชาการหน่วยกิเลนทองเสินเยี่ยนซื่อสัตย์ภักดีท่ามกลางฐานศัตรูยังนำเงินทองพระคลังที่ถูกขโมยไปกลับมาคุ้มครององค์หญิงได้อย่างปลอดภัยความดีมิอาจละเลยวีรสตรีตงฉินฟ้าดินสร้างมาเพื่อให้เป็นยอดหญิงงามประธานอนุญาตองค์หญิงอันเหอให้แต่งงานครองคู่กับผู้บัญชาการเสินเยี่ยนขอทั้งคู่เคารพกันและกันสมหวังตราบชั่วนิรันดร์จบราชโองการ
ขอพระทัยฮ่องเต้ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ขอพระทัยฮ่องเต้ ทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี องค์หญิงใต้เท้าเสินรับราชโองการ
ราชโองการในครั้งนี้ ทำไมมาเร็วจัง
เสด็จพ่อเคยตรัสอภิเษกเชื่อมสัมพันธ์นี้น้องหญิงทนทุกข์ไม่น้อยราชโองการประธานสมรสนี้ ไม่รู้ว่าน้องหญิงพอใจหรือไม่
คู่ที่เคารพกันสมหวังเรื่องดีๆชั่วนิรันดร์ หม่อมฉันพอใจเพคะ ราวกับฝันเป็นจริงเลย
<laughs> สาวน้อยคนนี้ไม่ยับยั้งชั่งใจเลย พิธีแต่งงานได้บอกกรมพิธีการกับหอดูดาวจัดการ เสด็จพ่อสั่งว่าหากองค์หญิงจะออกเรือนต้องใช้พิธีสูงสุด ให้เจ้าแต่งกับเสินเยี่ยนอย่างสง่างาม ประการแรกก็ เพื่อความปลื้มปิติ ปลอบขวัญราษฎรต้าเว่ย ประการสอง ก็เป็นน้ำใจของเสด็จพ่อกับข้า ที่อยากยินดี กับทั้งคู่ที่มีรักแท้
ขอพระทัยฮ่องเต้ขอพระทัยฝ่าบาท
ขอพระทัยฮ่องเต้ ขอพระทัยฝ่าบาท
เอาละ น้องหญิงข้าเจ้าจัดงานในวังแล้วกัน การเตรียมพิธีกับเรื่องกรมพิธีคุณนางสุยจะจัดการให้เจ้าเอง เจ้าออกไปก่อนเถอะ
หม่อมฉันทูลลาเพคะ
爱奇艺。